โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้อ่ามาช้าหน่อยนะครับ ลงคลิปช้าหน่อยนะครับ ก็อ่าหัวลาน้ำอยู่นะครับ <laughs> ก็สารภาพตามตรงเลยนะครับ อ่าวันนี้อ่าคลิปนี้ผมจะมารีวิวเต็มนะครับไอ้ที่ขาดตกหล่นไปนะครับอ่าเกี่ยวกับอ่าตะเกียงวิเศษพูดนะครับอ่าความสามารถคร่าวๆอ่าอธิบายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ลดเวลาคณะสำรวจตรงนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สิบสอง ชั่วโมง ก็จะเหลือประมาณ สิบ ชั่วโมง มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หนึ่ง อ่า สองชั่วโมงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งดิ ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านิดๆหน่อยๆนะ สิบ ชั่วโมง ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ แปด ชั่วโมงอะเนาะ แต่นี่มัน สิบสอง ชั่วโมงก็เหลือ สิบ ชั่วโมง อ่า สรรพคุณที่เขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนลดในการแปลงฝึกนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับตรงนี้นะครับ อ่า การฝึกตรงนี้นะครับ ฝึกทักษะ อ่า ใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่รู้ อ่า ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะราวๆ อ่า สี่ร้อย อ่า ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับร้านค้า อ่า ปีกเอลนะครับ ปาปีลิโอ ฮะ ปีกอะไรเอ่ย สำหรับใครที่หาปีกอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูให้นะครับ อ่า เป็นปีกสีม่วงอันนี้นะครับ ความสามารถฟื้นเลือดนะครับ แล้วก็บินปุ๊บจบเทิร์นเลยนะครับ ก็เวลาบินได้เลือดว่างั้นแหละ อ่า ยังสู้ปีกขาวไม่ได้นะครับ แนะนำรอปีกขาวเวอร์ชั่น อ่า สีม่วงสีทองดีกว่านะครับ อ่า อาวุธอื่น อาวุธอื่น ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวอย่างรางวัลก็คือดันสำรวจใต้ดินกับชนเผ่านะครับ เขาจะรีทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็คือรีทุกๆวันจันทร์นะครับ แต่สำหรับใครที่ซื้อแพ็กเกจ อ่า ตรงนั้นจะสามารถกดรีตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ดันปกตินะครับ ไม่สามารถซื้อโควต้าเพิ่มได้แล้วนะครับ ไม่รู้เขาเจตนาหรือตั้งใจนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีอีก option หนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คืออ่ะหงายการ์ดหลังจบ dungeon นะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงที่ไหนเลยนะครับ ก็ที่แรกนี่น่าจะมีก็น่าจะเป็น dungeon ปกตินะครับ ส่วนตัวผมแนะนำลง อ่า อ่า เปิดทีละใบนะครับ ก็คือเปิดฟรีหนึ่งใบ แล้วก็ใช้เพชรเปิดหนึ่งใบนะครับ จะคุ้มที่สุด อื้อหือ โจมตีธาตุสี่สิบ ทำให้แรงขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ อ่า ดูของรางวัลนะครับ เงิน เจ็ดพัน เท่าเดิมนะครับ แต่ของรางวัล อ่า เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะครับ อ่า ผู้เล่นใหม่ ต้องดูอีกทีว่าใครเสียเปรียบใครอันนี้นะครับ อ่า เก้าสิบแปด เหมือนเดิม รูนเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิม อ่า ถ้าแบบนี้ เนี่ย นี่ไงครับ หงายการ์ด ฟรีหนึ่งอันครับ เสร็จแล้วก็กดการ์ดหนึ่งอันครับ โอ้โห แบบนี้เละฮะ นั่นแหละครับ <laughs> เกนบุ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าเราเปิดหมดก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ อย่างที่บอกครับ ของลงได้วันละครั้งครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือเสียเปรียบมากนะครับ จะตามผู้เล่นเก่าไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่าผู้เล่นเก่าก่อนหน้านะครับ ก็คือเขากดลงทีละสองครั้งสองครั้งนะครับ เขาจะได้เหรียญตรงนี้มาอัพ อ่า เลเวลรูน เร็วกว่านะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่ก็ อ่า ตามสภาพครับ อัพช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ภารกิจพิเศษตรงนี้นะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เมื่อวานทำไว้แล้วยังเป็น สามทับสาม อยู่นะครับ ก็ใครใจดีใครใจบุญนะครับ สามารถ อ่า โดเนท ticket มาได้นะครับ หกร้อย ticket อ่า เพื่อมารีวิวเต็มอีกทีนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็น อ่า พายุโบราณนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีการ์ดขึ้นไหมนะครับ อ่า โอเค อาวุธนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียส อ่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ อ่า ด่านพายุ ด่านที่สามนี้ ส่วนตัวคิดว่าลงง่ายที่สุดในบรรดาสามด่านแล้วนะครับ ยกเว้นด่านที่สี่นะครับ อ่า วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ นี่เลย อ่ะ ยืนตีไปแบบนี้เลยครับ ก็อัดไปเรื่อยๆครับ ไม่จำเป็นต้องรีบครับ อ่า ขอเก็บมานาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ติด <laughs> ถ้าเป็นอาวุธอื่นนี่จบไปนานแล้วนะเนี่ย โอเค โอเค อ่า เทคนิคเวลาเล็งนะครับ ก็คือให้เจ้าตัวอันนี้ อ่า ทาบเส้น เส้นป่าที่เราเล็งนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ทาบปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยครับ โอกาสโดนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามพัน อ่า ก็ปกติ อ่า ด่านนี้ได้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ กดไปเลยครับ นี่สองอัน เห็นไหมครับ เราจะไม่เกลือมากครับ <laughs> ถ้ากดสองอัน โอเค มีดันปกติ ดันพายุนะครับ เรามาดูสัตว์ขี่กันบ้างนะครับ อ่า อัปเขตของรางวัลเป็น สองพัน แล้วนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธนะครับ อ่า ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว กดไหม กดเลยครับ อ่า เขาไม่กดนะครับ แสดงว่าเขาลงไปแล้วนะครับ อ่า จากการสังเกตมาจากการลองเล่นมานะครับ อาวุธ อ่า คาถาเอลิเมนต์นะครับ ก็ ก็ไม่เชิงว่าไม่ควรเอามาลงดันนะครับ ถามว่าแรงไหมก็อยู่พอประมาณนะครับ จะสังเกตได้ว่า อ่า ดันพายุเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นอาวุธอื่นนี่ อ่า บอสเกือบตายแล้วนะครับ เผลอๆตายเลยนะครับ ถ้าเป็นลำโพง ก็เห็นในกลุ่มมีดราม่ากันอยู่นะครับ สำหรับ อ่า อาวุธ Red Shadow นะครับ ซึ่งมันโกงมากเลยนะครับ <laughs> ลงดันก็ดีตีคนก็แรงนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ อ่า เซิร์ฟใหม่ๆที่เข้ามานะครับ อย่างเซิร์ฟร้อยสามร้อยสี่อย่างนี้จะไม่ค่อยมี Red Shadow กันนะครับ จะสู้คนอื่นค่อนข้างลำบากนะครับ สำหรับ อ่า เซิร์ฟต้นๆนะครับ ก็ อ่า ถามว่าทางผู้พัฒนาผิดไหม อ่า ความเห็นส่วนตัวนะครับ เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับ ก็คือ อ่ะ ไม่ตายชิบหายแล้วกู สามหมื่นเก้า ไฟเผาอีกนิดหน่อย ตกแมปสามหมื่น เลือดจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ตายไหม อุ้ยรอด เกือบ เกือบไม่รอด <laughs> ปกติไม่รอดครับ อ่า ถ้าตานี้ไม่ตายก็คือจบเลยนะครับ <laughs> ก็โดนไม่ โดนไม่ครบทุกเม็ดนะครับ ก็เลยไม่ตาย ก็ยิงยากหน่อย แต่ก็ โอเคครับ ผ่านอยู่ครับ
Stunt Master!
ถามว่าผู้พัฒนา อ่า แบบอันนี้ไหมก็ไม่นะครับ เขาก็มีสิทธิ์ในการเอาอาวุธมาขายนะครับ อ่า ด่านนี้ก็มีนะครับ พันหนึ่ง อู้ได้นะ หยาดน้ำค้าง อู้อันนี้สองพันห้า ได้อยู่ได้อยู่ ตานี้ได้อยู่ครับ ถือว่าไม่เกลือมากครับ แต่เพชรเราก็หายไปไวเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ลงได้อาทิตย์ละครั้ง สี่ด่านมีครบหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชนเผ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหมดเลยนะครับ ต่อไปดันธาตุนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีไหมนะครับ สำหรับการเปิดการ์ดนะครับ การ์ดเสี่ยงดวงนะครับ ก็เมื่อวานลงแค่ อ่า ชนเผ่ากับใต้ดินนะครับ ผมได้ อ่า ตาสัตว์ขี่มาเกือบ สองหมื่น นะครับ <laughs> แจ็คพอตนะครับ แบบกดเจอแบบอร่อยมากเลย สำหรับใครที่หาตาสัตว์ขี่อยู่นะครับ ค่อนข้างหาง่ายขึ้นนะครับ อ่า สำหรับแพ็คหกร้อย ถ้าให้ผมแนะนำก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการ อ่า รีดประสิทธิภาพ อ่า เก็บของนะครับ ก็คือหาของไวขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายในการหาของนะครับ ถามว่าคนเติมกับไม่เติม ต้องแบ่งแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่า สำหรับผู้เล่นใหม่ เติมกับไม่เติมต่างกันแน่นอนครับ พลังต่างกันแน่นอนครับ แต่สำหรับผู้เล่นเก่านะครับ หรือผู้เล่นกลางๆ เติมกับไม่เติมแทบไม่ต่างกันเลยครับ เอาแค่นี้แหละ แทบไม่ต่างกันเลยครับ สำหรับผู้เล่น กลางๆถึงผู้เล่นเก่านะครับ เพราะว่าถ้าเขาได้ของน้อยกว่า เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่าเขา อ่า เก็บค่อนข้างนานครับ กว่าจะอัพได้ทีหนึ่ง โอ้โห น้ำยาเขียว เกลือครับ โอ้โห เงินพันหนึ่ง โอ้โห สัตว์ขี่สองพันห้า เห็นไหมครับ ถ้ากดได้สองพันห้าสองทีก็ ห้าพันแล้วครับ ตาสัตว์ขี่ ห้าพันต่อวัน เงี้ย โอเค ต่อไปเป็นโลกของโบกุนะครับ อ่า สำหรับด่านนี้มีคน อ่า ถามใน Facebook กันเยอะมากเลยนะครับ สำหรับด่านนี้ เชิญเชิญไปเถอะ อ่ะ เมื่อกี้เขาน่าจะลงคนเดียวได้อยู่นะครับ ไม่น่าซีเรียสอะไรมากนะครับ อ่า แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันอะ พกโล่ไปครับ สำหรับแนะนำผู้เล่นใหม่ที่พลังแบบยิงทีเดียวยังไม่ตายนะครับ แบบพลังไม่เยอะมากนะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือให้บอทอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ให้บอทอยู่ข้างหน้าเรา กดโล่ครับ แล้วก็ กดห้าสิบก็ได้ครับ อัดโล่ตรงนี้ไปครับ สำหรับผู้เล่นที่ damage ยังไม่ถึงก็น่าจะยังไม่ตายนะครับ ไอตัวเราอยู่ท้ายๆก็ เร่งโกดครับ เสร็จแล้วกดห้าสิบครับ ยิงโล่ไปครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้ายังไม่ตายครับ ไม่เป็นไรครับ ยิงอีกครับ กดห้าสิบอัดอีกครับ จำลองครับ กดห้าสิบอัดอีกครับ อัดอีกครับ อย่าไปกลัวมันครับ กดห้าสิบอัดเข้าไปครับ ถ้าสี่รอบตายแบบนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ อ่า บอทเราโดนแทงหนึ่งทีนะครับ จะยังไม่เป็นอะไรมากครับ ตานี้เราชาร์จเลยครับ ชาร์จเลย อ่า บอทจะรับ damage แทนเรานะครับ ของบอทก็จะหายตามสไตล์นะครับนี่ครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาตีของจะหายนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ก็คือให้บอทแทงนะครับ เราจะได้มีของแบบเต็มๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ตีใส่บอสเลยครับ มีอะไรใส่ให้หมดครับ แล้วก็ถ้าบอส ตีบอทเราแบบเกือบตายเราก็ ให้บอทเดินมาข้างหลังเราครับ แล้วเราไปยืนแทงให้แทนบอสครับ แบบนี้มันจะผลัดกันให้เรายิงบอสไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือเรามีโอกาสยิงบอทได้หลายทีมากเลยนะครับ อู้ด่านนี้ก็มี ไม่เอาได้ไหมอย่าน้ำค้าง โอ้โห ห้าร้อยก็ยังดีครับ อู้ อ่า สำหรับดันชนเผ่านะครับ รู้สึกว่ามันจะ drop ไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ย drop ไอ้ก้อนสีทองที่เอาไว้ใช้อัพดาวนะครับ เลื่อนเลเวลของอุปกรณ์สีทองนะครับ เห็น drop อยู่นะครับ อ่า น่าจะ cap ทันอยู่ไว้ทำเป็นปกคลิปแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเกาะลึกลับนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครอยาก ถ้าใครดูจนจบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ อ่า ธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟ ธาตุไฟ ก็เอาเกนบูตีอยู่ดีแหละ <laughs> คิดอะไรไม่ออกเกนบูทีอยู่ดีแหละ อ่า เปลี่ยนนะครับ อ่า สำหรับใครไม่มี Red Shadow นะครับ ประทัดช่วยคุณได้ครับ เดี๋ยวผมเล่นประทัดให้ดูเลยนะครับ โอ้ มีคนเข้ามาด้วย โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคุณโชคดีไปครับ สำหรับด่านที่แปดนี้ อ่า เลือดคุณต้องเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับในการโซโล่คนเดียวนะครับ นะ ติดสีเขียวด้วย อ่า ปล่อยเพื่อนไปฮะ เราข้อตัวธรรมดาพวกนี้ไปนะครับ อืม เก้าหมื่นสองที อ่า สกิลติดตัวของประทัดติดนะครับ อือหือ เกาะของแบบ เกาะของม้าไฟนะครับ ข้อไปครับ เพื่อนเราฆ่าหนึ่งตัว เราฆ่าฝั่งเราจะหมดแล้วเนี่ยเพื่อน <laughs> โชคดีของนายจริงๆอ่ะ เทิร์นต่อไปนายควรรับระเบิดแทนเรานะ เข้าไปครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดพัน โอ้เพื่อน เอาให้ตายนะตัวนั้นอ่ะ ยิงไหมครับ อื้อหือ แสนหนึ่ง อื้อหือ <laughs> เลือดเกือบครึ่งหลอด อ่ะ ยิงตัวเองอีก <laughs> สวย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> ไฟเผาอีกนิดหน่อย อ่ะ เราอยู่ข้างบนนะครับ โอเค ก็ถ้าลงมาสองคนสามคนแบบนี้ อ่า ถ้าพลังเยอะพอนะครับ กดชาร์จ เล่นกดชาร์จได้เลยนะครับ เทิร์นแรก อ่า เพื่อความปลอดภัยหายห่วงชีวิตของเรานะครับ อ่า ห้าสิบอัดไปครับ อุ้ย ดับเบิลด้วย ถ้าเมื่อกี้กดมานี่มีล่วงนะ อุ้ยเพื่อนโดน สวย นี่แหละประโยชน์สูงสุดของนายเพื่อน นายทำประโยชน์ได้ดีที่สุดแล้ว ยิงอัดไปครับ แสนเจ็ด ได้ไหม อ่า ดินแดนไม่ได้นะครับ กดกวาดล้างไปครับ ก็สรุปดันที่ได้นะครับ ก็จะมีผู้เล่นหลายคน พายุโบราณ เมาส์คอนเทนเดอร์ ก็อาสัตคีเออ ดันหมีแล้วกันนะ ดันหมีกับดันทะเลเขาเรียกกันนะ แล้วก็อ่าชนเผ่าใต้ดิน อ่าดันธาตุนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าดันนี้ที่ได้นะครับ อ่าโลกของโบโบกุก็มีนะครับ ลืมครับ หกดันเจียนนะครับ ที่สามารถหาได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า อี พี นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ